สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องร้อนๆที่ฟิลิปปินส์กันนะครับ เห็นภาพคนเป็นหมื่นๆเลยออกมาชุมนุมกันเต็มถนนไปหมด
ค่ะ เป็นภาพที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ
มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ครับทำไมคนถึงออกมาเยอะขนาดนี้เอ่อดูเหมือนว่าต้นตอหลักๆ เลยมาจากเรื่อง Corruption ใหญ่ซะด้วย ในโครงการเกี่ยวกับน้ำท่วมของรัฐบาล
ใช่ค่ะ เป็นข้อกล่าวหาที่รุนแรงมาก
ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายทางเลยนะครับ ทั้งข่าว ทั้งรายงานจากสื่อในประเทศ ต่างประเทศ แล้วก็มีบทสัมภาษณ์ด้วยเพื่อให้เราแบบเออเข้าใจภาพรวมทั้งหมดเลยนะ ตั้งแต่ว่า เอ๊ะ ความโกรธมันมาจากไหน ปัญหามันใหญ่แค่ไหน แล้วมันกระทบอะไรบ้าง
ค่ะ ต้องดูรอบด้านเลยค่ะ
แล้วมีจุดหนึ่งที่แบบ เฮ้ย น่าสนใจมาก คือการประท้วงใหญ่วันอาทิตย์เนี่ย มันดันไปเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยาพอดี
อือหือ
ซึ่งเป็นวันครบรอบที่อดีตประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์ มาร์กอส ซีเนียร์ คุณพ่อของผู้นำคนปัจจุบันเนี่ยประกาศกฎอัยการศึก
ใช่ค่ะ เรื่องนี้เป็นประเด็นเลย
มันเลยไปสะกิดแผลเก่าความรู้สึกของผู้ประท้วงหลายคนเลย ว่า เอ๊ะ ประวัติศาสตร์มันจะกลับมาอีกหรือเปล่า เอาละครับ เรามาค่อยๆ แกะดูกันนะ
ได้เลยค่ะ
เริ่มจากภาพเหตุการณ์วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา สองพันยี่สิบห้า ก่อนเลย ถนนในมะนิลา ในเมืองใหญ่อื่นๆเนี่ยโอ้โห คนเยอะจริง
ค่ะ เยอะมาก
ๆ ประเมินกันว่าเฉพาะที่สวนสาธารณะที่เดียวในมะนิลานะครับ ก็เกือบ ห้าหมื่น คนแล้ว
ห้าหมื่นคน
ครับ มากันหลายกลุ่มมาก ทั้งนักศึกษา กลุ่มศาสนา พวกคนดัง ดาราหรือประชาชนทั่วไป
อืม ก็คือมาจากทุกภาคส่วนเลยนะคะ แต่เห็นว่าบรรยากาศส่วนใหญ่ก็ดูสงบดีใช่ไหมคะ
ส่วนใหญ่ใช่ครับ แต่ก็มีรายงานการปะทะที่เอ่อค่อนข้างแรงเหมือนกันนะ โดยเฉพาะแถวๆทำเนียบประธานาธิบดี
อ๋อ มีปะทะด้วยเหรอคะ
มีครับ มีภาพการขว้างปาก้อนหินขวดใส่ตำรวจ มีจุดไฟเผารถบรรทุกที่เขาใช้กั้นนะครับ
โห แรงเหมือนกันนะ
ครับ จนตำรวจต้องใช้แก๊สน้ำตา แล้วก็ปืนฉีดน้ำแรงดันสูง เข้าควบคุมสถานการณ์เลย มีรายงานตำรวจเจ็บไปเกือบ สี่สิบ นาย
อือฮึ
แล้วก็มีคนถูกจับไป เจ็ดสิบสอง คน ในนั้นมีเยาวชนอยู่ ยี่สิบ คนด้วย
โห มีเด็กด้วยอะ
ซีแมงเจ้าถึงกับบอกว่า นี่เป็นการประท้วงที่แบบยกระดับความรุนแรงมากที่สุดในรอบหลายสิบปีเลยนะของฟิลิปปินส์
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ แสดงว่าความไม่พอใจนี่มันคง อือหือ สะสมมานานจริง
น่าจะอย่างนั้นเลยครับ ทีนี้อะไรล่ะ คือฟางเส้นสุดท้าย อะไรคือชนวนที่ทำให้คนออกมาเยอะขนาดนี้
ๆ ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนแรกเลยค่ะ ชนวนหลักๆ เลยเนี่ยคือข้อกล่าวหาเรื่อง Corruption
ครับ
ที่มันใหญ่มากจริง ๆ ในโครงการที่เกี่ยวกับการป้องกันน้ำท่วม แก้ปัญหาน้ำท่วมต่าง
อ๋อ โครงการน้ำท่วม
ๆ ใช่ค่ะ คือมันมีข้อมูลออกมาว่า โครงการสำคัญสำคัญหลายโครงการเลยนะ มันไม่เกิดขึ้นจริง หรือสร้างแล้วแบบไม่ได้มาตรฐาน
อ้าว
ทั้งๆที่งบลงไปแล้ว
ใช่ค่ะ ทั้งๆที่งบประมาณเนี่ยลงไปเยอะมาก มีรายงานว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย เงินกว่าเอ่อ หนึ่งจุดสี่ หมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ ถูกใช้ไปกับเรื่องบรรเทาอุทกภัย
หมื่นสี่พัน ล้านดอลลาร์ โห ตัวเลขมันมหาศาลมากนะคะเนี่ย มหาศาลจริง ๆ ค่ะ แล้วตัวเลขความเสียหายที่เขาพูดถึงกันเนี่ยมันน่าตกใจมากนะ คือรัฐบาลฟิลิปปินส์เองยังประเมินเลยนะคะว่าแค่ สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย เศรษฐกิจอาจจะเสียหายไปถึง หนึ่งจุดสี่แปด พันล้านปอนด์
พันล้านปอนด์เหรอครับ
ใช่ค่ะ จาก Corruption เฉพาะโครงการน้ำท่วมนะ แล้วที่พีคกว่านั้นคือรัฐมนตรีวางแผนเศรษฐกิจออกมายอมรับเองเลยนะคะว่า งบส่วนนี้เนี่ยอาจจะรั่วไหลไปกับ Corruption ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะ
โห มันเป็นไปได้ยังไงครับที่งบประมาณมันจะรั่วได้ขนาดนั้นในระบบราชการ มันมีช่องโหว่ตรงไหนหรือว่ายังไงครับเนี่ย
ก็นั่นน่ะสิคะ เป็นคำถามสำคัญเลย มันสะท้อนปัญหาเชิงโครงสร้างที่แบบ เอ่อ น่ากังวลมาก แล้วตัวเลขมันยังไม่หมดแค่นั้นนะคะ องค์กรอย่าง Greenpeace เนี่ยเขาประเมินความเสียหายจากโครงการที่เกี่ยวกับเอ่อสภาพภูมิอากาศ เฉพาะปี สองพันยี่สิบสาม ปีเดียวนะคะ
ครับ
สูงถึง หนึ่งจุดสาม หมื่นล้านปอนด์
หมื่นสามพันล้านปอนด์อีก
ใช่ค่ะ ไม่แปลกใจเลยที่ในการประท้วงเนี่ยเราจะเห็นป้ายที่เขียนว่าเงินล้านล้านเปโซหายไป คือมันเป็นขนาดของปัญหาในความรู้สึกของคนจริงๆอะค่ะ
โอ้โห ฟังแล้วนึกภาพตามเลยนะ เงินเยอะขนาดเนี้ย ถ้าเอาไปใช้แบบจริง ๆ จัง ๆ ถูกต้องโปร่งใสเนี่ย มันหมายถึงชีวิตคน หมายถึงบ้าน หมายถึงทรัพย์สินของคนเป็นล้านๆเลยนะ ที่เขาต้องเจอน้ำท่วมซ้ำๆทุกปีช่วงมรสุม
ใช่เลยค่ะ มีเสียงจากคนดังอย่าง Miss Philippines Earth สองพันยี่สิบห้า เขาออกมาพูดเลยนะว่า เงินที่มันหายไปกับสินบนพวกเนี้ยจริง ๆ มันช่วยชีวิตคนได้ปกป้องครอบครัวได้ตั้งเท่าไหร่ มันเหมือนเหมือนทรยศความเดือดร้อนของประชาชนเลยนะ
ถูกต้องเลยค่ะ
แล้วสิ่งที่ยิ่งแบบโหมความโกรธให้แรงขึ้นไปอีกนะคะ ก็คือภาพชีวิตหรูหราฟุ่มเฟือยของพวกลูกหลานนักการเมือง หรือกลุ่มผู้รับเหมาที่มันเห็นกันตามโซเชียลมีเดีย
อ๋อ มีภาพพวกนี้ออกมาด้วย
ใช่ค่ะ มันยิ่งตอกย้ำความรู้สึกเหลื่อมล้ำ ความไม่ยุติธรรม แล้วที่ไปกันใหญ่เลยนะ คือมีการเอา เอ ไอ มาสร้างเป็นวิดีโอเสียดสีนักการเมืองเป็นรูปจระเข้เลยค่ะ
จระเข้ที่เป็นสัญลักษณ์ความโลภ
ใช่ค่ะ คาเช่อ้าปากกว้างๆเลย สื่อถึงความโลภแบบเห็นภาพชัดๆ วิดีโอพวกนี้คือแชร์กันว่อนเน็ตเลยค่ะ มันยิ่งแบบจุดไฟความโกรธเข้าไปอีก
ฟังดูแล้วมันไม่ใช่แค่ความรู้สึกหรือแค่ข่าวลือนะ แต่มันมีข้อมูลที่แบบชี้เป้าไปที่ตัวบุคคลจริง ๆ ด้วย
มีค่ะ มีรายงานว่าเจ้าของบริษัทก่อสร้างคนหนึ่งเนี่ยเขากล้าออกมาให้การต่อหน้าวุฒิสภาเลยนะ
โอ้โห กล้ามาก
ค่ะ กล่าวหานักการเมืองเจ้าหน้าที่รัฐเกือบ สามสิบ คน ว่ารับสินบนในโครงการพวกนี้ การให้การครั้งนั้นคือถ่ายทอดสดออกทีวีเลยนะคะ สะเทือนไปทั้งประเทศเลย
ครับ แล้วมันก็ลามไปถึงการวิจารณ์ผู้นำระดับสูงด้วย
ใช่ค่ะ ก็มีการวิจารณ์ไปถึงประธานาธิบดีมาคอสจูเนียร์รองประธานาธิบดีซาร่าดูเตเต้ แล้วก็มีคำถามเรื่องที่แบบเอ่อกองทุนลับที่ตรวจสอบไม่ได้ตามปกติอีก
อืม กองทุนลับ
ค่ะ มันยิ่งทำให้คนเคลือบแคลงสงสัยหนักเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
แล้วตรงนี้เองสินะครับที่บริบททางประวัติศาสตร์มันเข้ามาเกี่ยวอย่างจังเลย
ตรงนี้เลยค่ะสำคัญมาก อย่างที่คุยกันตอนแรกว่า การประท้วงใหญ่มันเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยา ซึ่งเป็นวันครบรอบที่เฟอร์ดินานด์มาโกสซีเนียร์พ่อของประธานาธิบดีคนปัจจุบันเนี่ยประกาศกฎอัยการศึกปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง
ครับ
เหตุการณ์นั้นมันนำไปสู่ยุคเผด็จการ สิบสี่ ปีเลยนะคะ ที่แบบมีทั้งการละเมิดสิทธิมนุษยชน แล้วก็ Corruption มหาศาล ก่อนจะจบลงด้วยการปฏิวัติพลังประชาชนหรือที่เรียกกันว่า อี ดี เอส เอ Revolution ตอนปี หนึ่งเก้าแปดหก นะคะ
ที่ถนน อี ดี เอส เอ ซึ่งก็เป็นที่ชุมนุมหลักครั้งนี้ด้วย
ใช่เลยค่ะ ถนนเส้นเดียวกันเลย และที่สำคัญคือตัวมาโกสซีเนียร์เองเนี่ยก็ถูกกล่าวหาว่ายักยอกเงินรัฐไปเป็นหมื่นล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห หมื่นล้าน มันเหมือนภาพมันซ้อนทับกันเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ มันซ้อนทับกันมาก
มันเลยทำให้ผู้ประท้วงจำนวนมาก รู้สึกเหมือนนี่มันเดจาวูชัดๆเลย
ถูกต้องค่ะ
พวกเขาออกมาพูดออกมาให้สัมภาษณ์เลยว่า ยังไม่ลืมนะ สิ่งที่เกิดขึ้นในยุคพ่อ แล้วตอนนี้ก็มาเจอข้อกล่าวหา Corruption มหาศาล ในยุคลูกอีก มันเป็นความรู้สึกเหมือน เฮ้ย ประวัติศาสตร์มันจะซ้ำรอยเดิมหรือเปล่า และเป็นรอยแผลที่มันเจ็บปวดด้วย
ใช่ค่ะ ความรู้สึกนี้มันทรงพลังมากจริง ๆ แล้วมันก็ส่งผลทางการเมืองแบบจริง ๆ จัง ๆ แล้วด้วยนะคะ มีรายงานว่าทั้งประธานวุฒิสภาคือคุณฟรานซิส เอสกูเดโร แล้วก็ประธานสภาผู้แทนหนอคุณมาร์ติน โรโมเดส ซึ่งคนหลังนี้เป็นลูกพี่ลูกน้องกับมาโกสจูเนียร์ด้วยซ้ำนะคะ
อ่าเป็นญาติกันด้วย
ใช่ค่ะ ทั้งสองคนลาออกจากตำแหน่งไปแล้ว ท่ามกลางเรื่องอื้อฉาวนี่แหละค่ะ
โอ้โห แสดงว่าแรงกดดันมันหนักมากจริง
หนักมากค่ะ มันสะท้อนแรงกดดันทางการเมืองจากเรื่อง Corruption ที่ถูกแชร์ออกมานี่แหละค่ะ
ๆ พอพูดถึงเรื่องแรงกดดัน เรื่อง Corruption มหาศาลแบบนี้ แล้วจริง ๆ ฝั่งผู้ชุมนุมล่ะครับ เขาต้องการอะไรกันแน่ เป้าหมายหลักๆ ของการออกมาครั้งนี้คืออะไรครับ
เท่าที่ทราบจากฝั่งผู้จัดงานนะคะ อย่างคุณคิโกอาคิโนดีเนี่ยเขาเป็นหนึ่งในผู้ประสานงาน เขาจะเน้นย้ำเลยว่าเป้าหมายหลักๆ เลยนะ คือการรวมพลังกันเพื่อต่อต้าน Corruption
ครับ เน้นเรื่อง Corruption
ใช่ค่ะ ไม่ได้มีเป้าหมายแอบแฝงทางการเมือง หรือว่าต้องการจะล้มล้างรัฐบาล ขับไล่ประธานาธิบดีมาโกสโดยตรง คือแม้ว่าอาจจะมีกลุ่มย่อยๆ บางกลุ่มที่เรียกร้องแบบนั้นก็ตามนะคะ
อ๋อ ก็มีบ้าง แต่ไม่ใช่เป้าหลัก
ใช่ค่ะ จุดยืนหลักของกลุ่มใหญ่คือการทำงานภายใต้กรอบรัฐธรรมนูญปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับนี้ก็เป็นผลพวงเป็นมรดกมาจากการปฏิวัติ อี ดี เอส เอ นั่นเองค่ะ
หมายความว่า เขาก็ยังเชื่อในกระบวนการประชาธิปไตยอยู่
ใช่ค่ะ คือเขาเน้นการเปลี่ยนแปลงอย่างสันติผ่านกลไกที่มีอยู่แล้ว เรียกร้องให้ใช้การเลือกตั้งในปี สองพันยี่สิบแปด ที่จะถึงเนี่ย เป็นเวทีในการตัดสินนักการเมืองที่ทุจริต
ใช้การเลือกตั้งตัดสิน
ใช่ค่ะ แล้วก็เรียกร้องให้คณะกรรมการอิสระหรือ ไอ ซี ไอ ที่รัฐบาลตั้งขึ้นมาสอบสวนเรื่องนี้เนี่ยทำงานอย่างโปร่งใสแล้วก็เป็นอิสระจริง ๆ เพื่อให้เกิดความน่าเชื่อถือ
ครับครับ
นอกจากนี้ก็ยังมีประเด็นเรื่องที่ผู้ชุมนุมบางส่วนถูกกล่าวหาว่าเป็นคอมมิวนิสต์หรือที่เรียกว่า Red Tag นะคะ
อ๋อ การป้ายสี
ใช่ค่ะ ซึ่งมันเป็นวิธีที่ใช้ discredit นักกิจกรรมในฟิลิปปินส์มานานแล้ว ทางผู้จัดเขาก็เรียกร้องให้ทุกฝ่ายเคารพสิทธิในการแสดงออกซึ่งกันและกันด้วยค่ะ
เข้าใจครับ แล้วทีนี้ฝั่งรัฐบาลล่ะครับ ประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์เขามีท่าทีมีปฏิกิริยาอย่างไงบ้างครับกับเรื่องใหญ่ขนาดนี้
ประธานาธิบดีมาร์กอสจูเนียร์ก็แสดงท่าทีที่พยายามจะเอ่อเข้าใจความรู้สึกของประชาชนนะคะ มีคำพูดหนึ่งที่น่าสนใจที่เขาพูดกับนักข่าวทำนองว่า จะไปโทษประชาชนที่ออกมาเดินขบวนได้ยังไง ถ้าผมไม่ได้เป็นประธานาธิบดี ผมก็อาจจะไปร่วมกับพวกเขาบนถนนเหมือนกัน
โอ้ พูดแบบนี้เลย
ค่ะ คือเขายอมรับว่าประชาชนโกรธ แล้วตัวเขาเองก็โกรธกับเรื่องนี้เหมือนกัน ซึ่งก็เป็นการสื่อสารที่พยายามจะลดความตึงเครียดลงนะคะ
ครับ แล้วในทางปฏิบัติล่ะครับ มี action อะไรออกมาบ้าง
ที่ว่าเมื่อกี้นี้ล่ะค่ะ ขึ้นมาสอบสวนเรื่อง Corruption โดยเฉพาะเลย
ครับ ตั้ง ไอ ซี ไอ
ค่ะ โดยประธานาธิบดีก็ให้คำมั่นว่าจะไม่มีการละเว้นผู้กระทำผิดไม่ว่าจะเป็นใคร หรือเขาใช้คำว่าจะไม่มีวัวศักดิ์สิทธิ์ no sacred cows
อืม ไม่มียกเว้น
ใช่ค่ะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็ย้ำเตือนผู้ประท้วงเหมือนกันว่าให้อยู่ในกรอบกฎหมายนะ ชุมนุมอย่างสงบ แสดงความไม่พอใจได้ แต่ต้องไม่ใช้ความรุนแรง
แต่ดูเหมือนว่าความพยายามนี้อาจจะยังไม่พอที่จะสร้างความเชื่อมั่นกลับคืนมาได้เต็มที่หรือเปล่าครับ เห็นว่ามีเสียงจากฝั่งผู้ชุมนุมบางส่วนที่ยังเอ่อไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่
ใช่เลยค่ะ มีเสียงสะท้อนจากผู้ชุมนุมบางคนที่เขาให้สัมภาษณ์นะคะ เขามองว่าการตั้งคณะกรรมการสอบสวนเนี่ยมันเหมือนเรื่องตลก
อ้าว
หรือเป็นแค่มาตรการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เขาเรียกว่า stop gap measure นะคะ เท่านั้นเอง
แค่แก้ผ้าเอาหน้ารอด
ประมาณนั้นค่ะ คือพวกเขามองว่ามันยังไม่ใช่การแก้ปัญหาที่รากฐานจริง ๆ ยังต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงเชิงระบบที่มันลึกกว่านี้ ความไว้วางใจมันมันถูกทำลายไปเยอะแล้ว การจะสร้างกลับคืนมาได้เนี่ยคงต้องใช้เวลา แล้วก็ต้องมีการกระทำที่พิสูจน์ตัวเองมากกว่านี้เยอะเลยค่ะ
ฟังดูแล้วสถานการณ์ในฟิลิปปินส์นี่ซับซ้อนแล้วก็น่าติดตามมาก ๆ เลยนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่อง Corruption อย่างเดียว แต่มันโยงไปถึงประวัติศาสตร์ ความรู้สึกความทรงจำของผู้คน แล้วก็การเมืองแบบแยกกันไม่ออกเลย
แล้วที่น่าสนใจอีกอย่างนะคะ คือเหตุการณ์นี้เนี่ยมันไม่ได้เกิดแบบโดดๆในฟิลิปปินส์ที่เดียวนะคะ
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของเทรนด์ที่ใหญ่กว่าในเอเชียเลยนะ คือช่วงเวลาใกล้ๆกันเนี่ยมีการประท้วงต่อต้าน Corruption ในหลายประเทศเลย
ที่ไหนบ้างครับ
ก็มีทั้งในอินโดนีเซียที่คนออกมาผลักดันเรื่องการปฏิรูปกฎหมาย หรือที่เห็นได้ชัดมากๆเลยก็คือที่เนปาล
เนปาล
ใช่ค่ะ ที่เนปาลเนี่ยการประท้วงที่นำโดยคนรุ่นใหม่หรือ Gen Z เนี่ยสามารถกดดันจนรัฐบาลล้มได้สำเร็จเลยนะคะ
โอ้โห สำเร็จด้วย
ค่ะ มันชี้ให้เห็นเลยว่าปัญหา Corruption ความไม่พอใจต่อชนชั้นปกครองเนี่ย มันเป็นประเด็นร้อนร่วมกันในภูมิภาคนี้เลยจริง
ถ้าอย่างนั้นสรุปจากการเจาะลึกของเราวันนี้ เราก็ได้เห็นภาพความเสียหายที่มันใหญ่หลวงมากๆนะครับ จาก Corruption ในโครงการที่จริง ๆ ควรจะปกป้องชีวิตคนจากภัยพิบัติแท้
ๆ ค่ะ เสียหายหนักมาก
ๆ และก็เห็นความโกรธแค้นของประชาชนที่มันดูเหมือนจะฝังรากลึก แล้วก็เชื่อมโยงกับบาดแผลในอดีตด้วย
ใช่ค่ะ ประวัติศาสตร์มีส่วนสำคัญมาก
แล้วก็เห็นความท้าทายใหญ่หลวงของรัฐบาลปัจจุบันเลย ในการที่จะกอบกู้ความเชื่อมั่นกลับคืนมา ท่ามกลางพลังของประชาชนที่ออกมาทวงถามความโปร่งใสกันอย่างจริงจัง
และจุดที่น่าสนใจที่ผู้ประท้วงเขาเน้นย้ำก็คือ การพยายามใช้กลไกตามรัฐธรรมนูญ การเลือกตั้งเป็นเครื่องมือในการสร้างการเปลี่ยนแปลง
ครับยังเชื่อในระบบ
ใช่ค่ะ มันสะท้อนความเชื่อมั่นในระบบตรวจสอบ ถ่วงดุล แล้วก็บทบาทของสถาบันประชาธิปไตย แม้ว่ามันอาจจะช้าหรือต้องใช้เวลาพิสูจน์นะคะ แต่พวกเขาก็ยังเลือกที่จะเดินในเส้นทางนี้เพื่อต่อสู้กับปัญหา
เหตุการณ์ในฟิลิปปินส์ครั้งนี้ก็เป็นเครื่องย้ำเตือนถึงพลังของเสียงประชาชนจริง ๆ นะครับ แล้วเราคงต้องจับตาดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเลยว่า การเรียกร้องครั้งนี้มันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่เป็นรูปธรรมได้แค่ไหน การสอบสวนของ ไอ ซี ไอ จะสร้างความกระจ่างความยุติธรรมได้จริงหรือเปล่า
และจากเรื่องราวทั้งหมดที่เราคุยกันมาวันนี้ มันก็ทิ้งคำถามใหญ่ให้เราได้ขบคิดกันต่อนะคะว่า อืม ในโลกยุคปัจจุบันเนี่ยที่ข้อมูลข่าวสารมันเร็ว มันแรงมาก ข้อกล่าวหาเรื่อง Corruption ก็ผุดขึ้นมาเรื่อยๆ ในหลาย ๆ สังคมเลย ไม่ใช่แค่ที่ฟิลิปปินส์
ครับ จริงครับ
อะไรคือเครื่องมือหรือกลไกที่มันจะมีประสิทธิภาพจริง ๆ ที่จะช่วยสร้างความโปร่งใส ตรวจสอบได้ในระบบการทำงานของภาครัฐ เพื่อป้องกันไม่ให้วงจรของความเสียหาย ความไม่ไว้วางใจแบบนี้ มันหวนกลับมาซ้ำเติมประวัติศาสตร์ได้อีก ไม่ว่าจะเป็นที่ไหนในโลกก็ตาม
เป็นคำถามที่น่าคิดจริง ๆ ครับสำหรับการเจาะลึกในวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ